งู เป็นสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาน่าเกลียด ซึ่งผมเกลียดมัน เกลียดจนแบบว่าผมไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ได้ สวัสดีครับ ผมโต วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การเจองูของผมนะครับผม ซึ่งแต่ละประสบการณ์ที่ผมเจอมันก็จะแบบ นั่นแหละครับ ก่อนที่จะเริ่ม ผมขอสับความรู้ให้แก่ทุกคนนะครับผม เขาว่างูนั้นเป็นชื่อสัตว์เลื้อยคลานในอันดับ
Squamata.
มีลำตัวยาว มีเกล็ด ไม่มีขา สีลวดลายจะแตกต่างกัน แล้วก็มีงูบางชนิดที่มีพิษ และก็ไม่มีพิษ และรวมถึงสามารถว่ายน้ำได้ โอเค หมดเวลาการให้ความรู้แล้ว ได้เวลาไร้สาระต่อไป ในช่วงสมัยก่อน ผม พ่อ แม่ พี่ จะอยู่บ้านที่เป็นบ้านไม้ และข้างล่างจะเป็นบึง ซึ่งทำให้มีสิ่งมีชีวิตนั้นอาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นคืองู ซึ่งผมเกลียดมัน ในช่วงเช้าวันเสาร์ที่แสนจะสงบสุข ผมกับพี่กำลังดูทีวี แล้วอยู่ๆพี่ของผมก็บอกไว้ว่าอยากจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวพี่มา ผมก็เลยบอกว่าโอเค ในขณะที่ผมนั้นกำลังดูทีวีอย่างสบายใจ ผมก็ได้สังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตที่ ตัวยาว สีขาว เลื้อยมาจากทีวี นั่นก็คืองูเผือก ในวินาทีแรกนั้นผมก็รู้สึกกรีดร้องออกมา แล้ววิ่งออกจากห้องไปหาลุงข้างบ้าน จริงๆไม่ใช่ลุงข้างบ้านหรอกแต่เป็นเพื่อนพ่อ เพื่อไปขอความช่วยเหลือ ลุงก็แบบว่าเฮ้ยไปไงนะ ผมกับลุงก็ไปที่บ้านเพื่อไปจับงู แล้วสิ่งที่เจอก็คือพี่สาวกำลังทีวีอ้าวน้องพาใครมาเนี่ย ความรู้สึกก็แบบ
พี่ไม่เห็นงูเหรองูมันอยู่ทีวีอะ
ส่วนลุงก็พยายามดูตรงทีวี แต่ก็ไม่เจออะไร ลุงก็คิดว่าคงหนีไปแล้วล่ะ จากนั้นผมก็ไปกอดพี่ พี่แจ๊คหนูกลัว <laughs>